แกแก แกรู้ไหมการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาไพทอนคืออะไร
นี่ไงเราเพิ่งเปิดหาเอง เนี่ยภาษาไพทอนเขาบอกว่ามีโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีคนใช้เยอะโดยยกไปการใช้ระดับสูงเลยนะ แล้วก็มันมีลักษณะคล้ายๆภาษาอังกฤษมันก็เลยใช้ง่าย งั้นเราไปก่อนนะเราไปทำงานแล้ว
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โลกัสแกทำอะไรอยู่วะ
เขาเล่นเกมอยู่แกจะทำไม
เขาอยากรู้ว่าแกใช้โปรแกรมอะไร
โปรแกรมที่ใช้ในการเขียนภาษาไพทอนมีมากมาย แต่เขาใช้โปรแกรมมู หลังจากที่แกดาวน์โหลดโปรแกรมมูแล้ว จะพบกับหน้าต่างการใช้งานโปรแกรมดังภาพ แกรู้ไหมการใช้โปรแกรมมูเบื้องต้นทำยังไง
รู้สิ หนึ่ง คลิก New เพื่อสร้างไฟล์ใหม่ สอง พิมพ์ชุดคำสั่งลงบนส่วนเขียนชุดคำสั่ง สาม คลิก Save เพื่อบันทึกงาน และจะปรากฏหน้าต่างใหม่ สี่ เลือกไฟล์ที่ต้องการใช้บันทึกงาน ห้า ตั้งชื่อไฟล์ตามต้องการ หก คลิก Save
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ออม ออมรู้ไหมการบันทึกชุดคำสั่งภาษาไพทอนทำยังไง
เป็นการพัฒนาโปรแกรมด้วยภาษาไพทอน ผู้เขียนโปรแกรมจะบันทึกชุดคำสั่งภาษาไพทอนเป็นไฟล์ที่มีนามสกุล ดอท พี วาย ออโต้ การใช้งานฟังก์ชันในโปรแกรมไพทอนทำยังไงหรอ
อยากรู้นักใช่ไหม ได้แล้วจัดให้ การใช้ฟังก์ชันในโปรแกรม Python อะในภาษาไทย Python คำสั่งที่ใช้แสดงผลออกมาทางหน้าจอคือฟังก์ชัน print ซึ่งมีรูปแบบในการใช้งานสองรูปแบบค่ะ นี่แก ฟังก์ชันรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์อะทำยังไงหรอ
อ๋อ ฟังก์ชันคำสั่งรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ในภาษาไพทอน คำสั่งที่ใช้รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์คือ ฟังก์ชัน import โดยข้อมูลที่รับมานั้นจะเป็นข้อมูลชนิดข้อความ หากต้องการใช้งานข้อมูลที่รับเข้ามาเป็นข้อมูลชนิดอื่น จำเป็นต้องแปลงข้อมูลที่เป็นข้อความที่รับเข้ามาจากแป้นพิมพ์เป็นข้อมูลชนิดอื่นก่อนเสมอ ตัวแปร คือ import ข้อความ โดยตัวแปรคือตัวแปรใช้ที่เก็บ ข้อมูลที่รับจากแป้นพิมพ์ ข้อความคือข้อความประกอบการรับข้อมูล อาจเป็นเฉพาะข้อความหรือข้อความผสมตัวแปรหรือนิพจน์ก็ได้
เห็นไหมง่ายๆเลยเนี่ยแค่แกดูจากหนังสือเอง
อ๋อ เก็ตละ